พาคุณผู้ชมแล้วก็คุณสิริมาคุณวีริศไปกินทุเรียนดีกว่าครับพอเข้าช่วงกลางปีแบบนี้ทุเรียนภาคตะวันออกเริ่มลดลงทุเรียนภาคใต้กําลังมานะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีทุเรียนที่สวนแห่งหนึ่งน่าสนใจมากปกติเราได้ยินชื่อของพันธุ์ทุเรียนก็จะมีหมอนทองชน,นีก้านยาวแต่ว่าที่นี่มีสายพันธุ์ที่ชื่อว่าเบญจะพันด้วยที่มาของชื่อน่าสนใจมากครับ พนักง,งานของสวนทุเรียนกําลังช่วยกันเก็บลูกทุเรียนที่สุกกาลังดีภายในสวนที่ตําบลมะขามเตี้ยอําเภอเมืองสุราธาน,นีนะครับส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อทั้งทางออนไลน์และผ่านทางโทรศัพท์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจําแล้วก็ลูกค้าที่บอกกันปากต่อปากที่ชื่นชอบทุเรียนของสวนแห่งนี้ซึ่งเป็นทุเรียนอินทรีย์ด้วยนะครับ นายภัยสนตันจรูนอายุ52ปีเจ้าของสวนเล่าให้นักข่าวเราฟังว่าสวนแห่งนี้ได้รับการส่งต่อมาจากญาติที่ปลูกทุเรียนไว้90ต้นแล้วทุเรียนแต่ละต้นคุณผู้ชมอายุนี่70-85ปีเลยนะมีทุเรียนหลายสายพันธุ์หมอนทองชนีก้านยาวแล้วก็สายพันธุ์ที่ชื่อว่าเบญจพันธ์นักข่าวสงสัย,ยไม่ค่อยดีนนะชื่อนี้ ทำไมถึงเรียกว่าทุเรียนสายพันธุ์เบญจพันธุ์นันเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรพี่ไพสร์บอกว่าที่เรียกว่าเบญจพันธุ์เพราะจําไม่ได้ว่าต้นนี้มันพันธุ์อะไร<อ>ไม่รู้ว่าหมอนทองก้า <c oughs> นยาวชนีอ่ะอ่ะชื่อเบญจพันธุ์เลยละกันครับประกอบกับดูลักษณะภายนอกแล้วก็แยกไม่ออกอยู่ดี <c oughs> มันเหมือนเป็นทุเรียนที่แบบกลายพันธุ์เนี่ยนะคุณผ<อ>ู<อ>้ชมด,ดูหน้าตามันดูไม่รู้เป็นหมอนทองไม่รู้เป็นชนีหรือเป็นอะไรกันแน่นี่ต้องเป็นหมอนส้มอ่ะสีมันออก ทองแบบส้มๆนิดหนึ่งหรือเปล่าหรือมูซันคิงอ่าใช่ผสมมูซันคิงด้วยหรือเปล่าอ่าเป็นทุเรียนเบญจพัณไปละกันนะครับเนื้อดีไม่ค่อยมีเป็นแบบใยอะครับมันก็จะครีมหน่อยนะครับเนื้อจะคล้ายไอศครีมเลยแล้วมันมีสีเขาเรียกว่าสีขมิน้นอ่าสีขมิน้นหวานกําลังดีลูกค้าถูกใจมากเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเตรียมนําทุเรียนเบญจพัณเนี่ยไปขยายพันธุ์แล้วก็ทําเป็นธุรกิจมากขึ้นกว่านี้อีกครับคือ ไม่รู้จักมันไงแต่พอไม่รู้จักเราก็ดูใน Google เช็คดูเออมนตรงกันทีนี้ลูก้าถามเราก็ตอบเป็นผลิตภัณฑ์เพราะเราไม่รู้เรียกชื่อเขาเห็นว่าเนื้อมันอร่อยเนื้อมันหวานมันรสชาติอร่อยมากก็ตอบตรงๆก็ไม่รู้จักอ่ะต้นพันธุ์อะไรไม่รู้เพราะบางต้นที่ปลูกกันมา70 80ปบปีแล้วนะไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะครับ ปีนี้คาดว่าสวนทุเรียนแห่งนี้จะให้ผลผลิตไม่ต่ำกว่า3ตันนะครับแล้วก็ขายในราคา 1 2 0บถึง150าบาทราคาดีแต่นี่คือราคาหน้าสวนไงต้องบินไปกินที่สุราษฎร์หรือเปล่าแล้วก็เก็บตามออเดอร์ทุกวันส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ในภาคต่างๆสั่งทางออนไลน์ก็ได้หรือว่าโทรไปสั่งก็ได้เช่นเดียวกันครับต้องฝากคุณเชอรสารหน่อยแล้วในฐานะผู้เชี่ยวชาญทุเรียนไปพิสูจน์หน่อยตกลงเป็นชนีหรือหมอนทองไม่เคยกินเหมือนกันปีนี้ยังไม่ได้กินทุเรียนจริงๆจังๆเลยนะคะจริงจจริงจังคือหมายถึงว่าซื้อมารับประทานเองจริงๆจังๆอะไร่างนี้นะคะก็คือเหมือน แบบว่าเวลากินเนี่ยค่ะก็คือกินกับเพื่อนแต่ว่ากินจริงๆจังๆนี่ยังไม่เคยคิ่ว่าจะลองสน่อยก่อนที่จะหมดฤดูทุเรียนภาคตะวันออกนะคชอบนิยามการพูดถึงคําว่ากินจริงๆจังๆของคุณสีมามากเลยเนาะคือไปกินกับเพื่อนแต่กินกับเพื่อนที่ว่าเนี่ยเพื่อนกินหนึ่งภูที่เหลือเราใช่ใช่เพื่อนกินหนึ่งลูกแล้วก็ขอมาสักเม็ดหนึ่งนีนะคะเป็นต้นค่ะคุณผู้ชม